ค่ะกิกินะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ก็มาดูที่ time frame daily เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานราคาก็ทำ new high ใหม่แล้วนะคะ วันนี้ย่อตัวนิดนึงเนี่ยจะย่อลึกกว่านี้หรือเปล่า หรือจะขึ้นต่อมา สังเกตการกันหน่อยซิ ไอตัว over นี่มาหลายวันแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ายังมีแรงหนุนก็ขึ้นต่อได้นะ มุมมองของเขาตอนนี้คือแบบว่า ข่าวกระตุ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะประเด็น สงครามยูเครนนั่นเองนะครับโอเค แต่ว่ามาดูลักษณะทางเทคนิคหน่อย ที่ daily ตอนนี้คือแรงซื้อมันพักตัวนะคะ ค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียว แต่ว่าแรงขายก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่ราคามันจะย่อตัวลงเนี่ย ถ้ามองถ้ามองจากมุมมองนี้คือมันจะเกิดจากที่ แรงซื้อมันตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น support ที่อยู่ใกล้ๆ ถ้าดูที่ daily คือ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งสอง นั่นเองนะคะ มีโอกาสลงมาแตะหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ มาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ สี่ ชั่วโมงเมื่อวานราคานะครับกระตุกขึ้นไปถึงนู่นเลย หนึ่งเก้าศูนย์สองจุดสามห้า นะ เลยระยะสวิงเมื่อวาน เมื่อวานระยะสวิงอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าสี่ นะคะ ก็กระตุกขึ้นไป ถึงเกือบอีกเลเวลหนึ่งของ resistance เลยทีเดียวเนาะ โอเค แล้วทีนี้นะคะ มันก็ มีการย่อตัวหรือเหมือนที่ที่ว่ามันเป็นลักษณะของการปิดทำกำไรของนักลงทุนนะ กระชากลงมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แล้วติดอยู่ที่ channel ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าศูนย์สอง กับ หนึ่งแปดแปดแปดจุดหนึ่งเก้า นั่นเองนะคะ ทีนี้จะไปต่อได้หรือเปล่ามาเช็คสัญญาณอื่นกัน เทรนด์เป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แต่การ over ของเขานี้ก็ over ขั้นสุดมาหลายวันแล้วแต่กดไม่ลง แรงซื้อแรงขายตอนนี้ที่ สี่ ชั่วโมง แรงซื้อยังเยอะอยู่แรงขายไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นติดตามดูในแท่งถัดไปนะคะว่าแรงขายนะคะจะฟื้นไหมหรือว่าแรงซื้อนะคะที่เยอะอยู่ตอนนี้จะตกหรือเปล่าหรือมาต่อถ้ามาต่อก็ อาจจะเป็นจุดสุดท้ายของ support ในช่วงนี้แล้วขึ้นต่อเลยทั้งนี้นะคะ ตรง หนึ่งแปดแปดแปด นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแรงซื้อมันตกนะคะ ในแท่งถัดไปก็มีโอกาสที่จะหลุด support หนึ่งแปดแปดแปด ลงมาได้ นะคะเลเวลถัดมาที่อยู่ใกล้ๆคือตรงนี้แหละ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งสอง นี่แหละนะจ๊ะ ที่เป็น resistance ของ monthly ก่อนหน้านี้นะคะ turn เป็น support นั่นเอง โอเค ทีนี้นะคะ ไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ก่อน ที่ เอช หนึ่ง ที่ เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะกรอบย่อยที่เขาติดอยู่นะคะอยู่ระหว่าง หนึ่งแปดเก้าห้าจุดเจ็ดสี่ กับ หนึ่งแปดแปดเก้า นะคะ ก็ดันขึ้นดันลงอยู่แต่ก็ พยายามที่จะปีน หนึ่งแปดเก้าห้า อยู่หลายรอบอยู่นะ แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ พอมาดูแรงซื้อแรงขายนะจ๊ะทุกคนก็ ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงเนี่ยเขาก็จะมาเหมือนกับเด้งเชือกที่รั้วเด้งรั้วเด้งเชือก <laughs> ประมาณนั้นแหละ ก็หมายความว่ามีโอกาสลงมาทดสอบตรงนี้อยู่นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปอยู่เหมือนกันนะว่า แรงซื้อที่มา เต็มตัวเนี้ยจะตกหรือเปล่านั่นเอง โอเค ตอนนี้แรงซื้อแรงขาย time frame นี้เนี่ย น้อยทั้งคู่แหละนะจ๊ะ ก็มีโอกาส sideway อยู่ในกรอบของเขาก่อน โอเค มาดูสามสิบ สามสิบก่อนหน้านี้พยายามทะลุลงมาใต้รั้วนะคะ แต่ยังลงไม่สำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าปีนหนึ่งแปดเก้าห้าไม่ได้นะคะ มีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวที่จะถูกกดลงใต้รั้วอีกรอบหนึ่งแล้วลงไป test หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเลเวลที่สัมพันธ์กันกับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้นั่นเองนะจ๊ะ เป็นไปได้ไหมเนาะ ขอดู เอ็ม สิบห้า หน่อย เอ็ม สิบห้า นะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับ เอ็ม สามสิบ นะคะ คือก่อนหน้านี้โดนกดลงใต้รั้วขึ้นอีกทีนึง แล้วถ้ายืนไม่ได้นี่ก็ลงมาใต้รั้วอีกรอบนึง หมายถึงว่าหลุดแถวหนึ่งแปดเก้าสามนะคะ มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะลงมา test ระดับนี้ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นี่แหละนะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นเห็นภาพรวมแล้วนะว่าตัวนี้ราคากำลังถูกกดอยู่ มันลุ้นกันนะคะว่า จะกดลงใต้รั้วสำเร็จหรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับสรุปภาพรวมคือเป็นขาขึ้นอยู่นะจ๊ะทุกคน จุดวัดใจสำคัญของคุณก็เลยเป็นตรงนี้แหละค่ะ รั้วของคุณนี่แหละหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าสามถึงหนึ่งแปดเก้าห้าเนี่ย ถ้ายืนไม่ได้เนี่ย ก็ระวังราคาเขากดลงเหมือนให้ย่อ ลึกกว่านี้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเช็คระดับ support ไว้ดีกว่านะครับ ระดับที่มีลุ้นมากตอนนี้คือ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เนาะ แล้วถ้าถัดจาก หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ไปไหนได้ต่ออีก อ่ะ มาเช็คกัน ถัดมาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆถัดมาคือ หนึ่งแปดหกเจ็ด นะคะ ถัดลงมาอีกคือกรอบล่างของ Daily ที่ หนึ่งแปดห้าสาม ส่วนสุดระยะสวิงนั้นนะคะ ไกลมากเลยอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดสามห้าจุดแปดสี่ นะคะ โอเค ทีนี้เห็นด้านล่างแล้ว มาเช็คด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็ขึ้นเก่งเพราะว่ามีข่าวกระตุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คระดับถัดไปของ resistance ไว้ดีกว่านะคะ เกิดว่า หนึ่งแปดแปดแปด ของคุณเนี่ยเป็นเลเวลสุดท้ายของ support ในช่วงนี้ <laughs> แล้วฉันจะขึ้นต่อเลย ถัดไปนะครับของ resistance ก็คือตรงนี้นะจ๊ะ เอ่อถัดจาก หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะคะ เลเวลถัดไปในกรณีที่เขาขึ้นได้อีกก็คือ หนึ่งเจ็ดขอโทษ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น resistance สำคัญที่เอ่อเป็นเป็น high ก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ เดือน เมษปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ จุดระยะสวิงด้านบนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดสามสี่จุดหกห้า ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ติดตามดูต่อนะครับ เหมือนที่เราอธิบายไปแล้วก็อย่าลืมติดตามระมัดระวังข่าวเรื่องของสงครามนั่นเองนะครับแว่วๆมาก็ว่า ลุงโจกับลุงปูนะคะ จะนัดคุยกันหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะหรือว่าอะไรรัฐมนตรีคลังของสองประเทศจะนัดคุยกันนะจ๊ะถ้าเป็นข่าวดีก็อาจจะทำให้ทองปรับตัวลงได้นะคะแต่ว่าถ้าบอกเฮ้ยจะตีกันต่อทองก็จะขึ้นนั่นเองนะ โอเคเนาะวันนี้วันศุกร์แล้วนะจ๊ะระวังกันด้วยลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ